สบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสู่คนนะ วันนี้ก็สิมาห่อกับอันนะ มาเจอบักสลีพี่น้อง สีเฮ็ดหวานมังกรมาเลยเอามาไอ้ตาเอามาให้ เราเอามาให้ด้วยอยู่แต่ บ่ได้ต้มหวานพี่น้อง เอามาให้แต่รอบก่อนเมื่อกี้ ไปตู้ห่อกับ ดามนาแท้
เป็นหอกาเจ้าคักจักใส่ เออเขียวงาม เกี่ยวจะนี่จัง
โอ้ยห่อกาบไม่เห็นเป็นนี่นะ จะเฮ็ดอะไรเฮ็ดกับมีตู้รอบก่อนก็เหนียวใช่
เราก็ใช้เราใช้แป้งนายก็ได้ เราใช้แป้งหน่อยก็
อืม
วิธีทำหอกาข้าวโพดทำไม
มันแรกก็งามแท้ อืม ทางมีตู้ไปธาตุมันนี่พี่น้อย ไปธาตุโพนยังมันมาซ้ำอยู่ดีก็ไปโรงเรียน วันศุกร์ ปัตตะ
วิธีทำห่อกาบข้าวโพด
อืมไม่ต้องห่อหรอก ต้มหอย
ผักกาดน้ำมันเก่งเห็นไหม
อืม อืม
อืม
อันนี้มาเก็บมะเขือ
ไม่ได้เก็บ แม่มันไม่มีนะ
เอ้ยตา เออเสียงไปให้อ่างเลย มาเสียงที่ที่อ่างแล้วอ่ะงามสั่นทีเจ้าเดียว ต้มบานกินพี่หน่อย เดี๋ยวก็มาหาน้องดิวดรีคือเก่าคือเดิม ตานี่นอนอยู่คือยังอยู่นอนอยู่
เครื่องปั้นน้ำตาได้บ่
ตายเลยจ้า
อืมงามเลย
ต้องซื้อใหม่จ้า
อ้วนไม่เห็นแล้ว
อืม ต้องซื้อใหม่นะ
มันรุดนั่นไปจักมันผืนมันนะคะปั้นไหนมันชิดตกล็อกมัน
ทำไมสวยจังเลย
พันบอกว่า พันหมูมีว่ะจากว่าดู
เอ้ย
มีเขียวอ่ะ
ต้องมากินนะ
ฮะ
ต้องมากินนะ
ก็ไปกินด้วย
เอามาเอามาให้ยังมาพอต้องมากินนะ
เจ็บบ่เป็น
โอ้ย
เจ็บบ่เป็น
อืม
อืมคือว่าจอมยุทธ
อืมให้พี่เด้
เฮ็ดให้เฮือนเพิ่นชื่อ
เอ้ยจะปวดเอา เนี่ยบ่ได้เสียบ่ได้ข้าวเนาะใช่อยู่แล้ว
อืมบ่ค่อยแล้ว จินี่ จินี่จินี่
ไม่อ้วนก็ มาส่งที่ได้กลับเมื่อดอนพี่น้อง เพิ่นบ่ได้อยู่ซ้ำมันนี่ก็ได้
ได้เพิ่นบ่อยู่เพิ่นไปงานเนาะ จินี่เอ้ย
ลองมื้ออื่นมีจักหม่องวะ
ลงอื่นนะ ทั้งที่ว่าเอื้อยได้ก็สามบ่อนเฮ็ดอีส่งนั้น
ชงแล้วก็เงินเมตร
อืมเฮ็ดอีแม่นไหนก็เฮือน
อะไร
สาวๆบ่ได้ไกลบ่ในคุมุมไง
อืม อืม
ได้ บางทีก็สิไปเห็นสุก็สิได้รอหนึ่งบ่ได้เด้
วิชานี้แม่นมาอยู่มานี่แต่ก็แต่เฮาเฮาดีเกิดความ
เออแม่ของมึง
ชาวเมืองคิดเอ้ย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 ได้ล่ะ
ไปเพียงสิได้กินไปจ้ะ กูก็ยังลืม
กาแฟ มาไป
มากับแม่
อืม
อุ้ยเฮานั่นรอดไปหลายคนเติบอยู่ได้ผู้ใดเขาบ่จักว่าเฮามาพี่ เขาคนเขาจักว่าเฮามาพี่เขาก็มาพี่
มันอยู่พุ่นแดดกว่าได้ดิ
อืม
พุ่นมันอยู่หันค่าพุ่นเลย
มันแค่เตียงพุ่นเลยดิ
อืม
เขามาเขาพอได้เนาะเมื่อกับคำเลยเนาะ
อืม กูไปบีบไปได้กูว่ามันมีแน่
พอไหม
แต่
เอ้ย
กินถั่วหนึ่งสองถ้วยก็อิ่มละ
อย่างนี้เนาะต้มก็เป็นเครื่องเขาเนาะ
เฮ็ดได้ไหม
มันเอาพ่อกับคนออกไปใช้
เห็นว่าเพื่อนโรงเรียนมันหนีกันทำเป็นนัวดิ ไปกับบุกะยังไม่ใช้ให้แล้ว ไม่ใช้ให้แล้ว แล้วเราเห็นง่ายนะ
เดี๋ยวเวียกเนาะเราก็หูอยู่ว่าเวียก
ก็เคยให้บ่
บ่
โบขออนุญาต
อืมคิดว่าเคยเคยคิดว่าเราให้ทีหนึ่งได้ละ
บ่ เขาว่าแบบว่าเราเคยบอกว่าอิหยัง
จกจกอยู่
ขออนุญาตนำพี่น้องว่าสแต็ก
เคยบอกว่ามันนั้น
เคยว่าสแต็กเดี๋ยวคนเคยว่าหยอกกันนะ
แต่ก็อะไรนี่อะไรมึงแต่ว่าผมได้ให้มันยังรอบก็คือก็ตายนะ
ว่าว่ายังไงคือเฮานี่แหละคือมวยเฮาคือเฮาเคยเว้ากันคือกับไม่องไม่อ้วนนี่แหละเฮาเคยเว้ากันนั่นนี่เดียว
มันคือสูตรของเราได้ อืม
เถื่อโทรไปคำทักทายเพิ่น <laughs> อยากที่ว่า
ว่าตายบ่อะไรสิ
ตายเลยบ่
เออ
เออ
อืม
น้ำไม่นอนนั่งนั่งสิชับเองเลย
อืม อ๋อนี่ไว้ต้ม
เอาไปช้อยน้องช้อยเห็นกระดิ่งเสร็จแล้วที่ ละชมเสร็จแล้วละไปช้อยแล้ว กินยังไงมั้งอ่ะ
ว่าดอกมันมีอยู่กัน
กินกินแล้วนะ
โอ้ยช่วยเอา
เอ้ยนั่นมันมีอย่าง บวยกูนะ
อืมผักขาของดิฉันมากินแฮง
มันอยู่ในมือกูแหละ
อยู่อยู่ในใช้เดี๋ยวนี้นะ
พอขะอยู่ในรถแต่มันอยู่ในมือยังไม่ได้ละ
อืม
เขาไม่มึงดุแล้ว
กินมันดิ มันนั่นได้อีกเอาบอกเด็กเอาว่ามันเป็นมัน
ยึดเอาได้ปะ
เด้ทางเก่านี่มันเด้เนี่ย เกย
เป็นปงไม้อะ ในสวนมันก็มีในปงของไทย
เข้าชวนนะ
การสวนบ่ในสวนมันบ่อืม
เข้าไปเลาะน่ะโมงอีวิวโดนหมากนึง
ปุ๊บปิ๊บ
ไปโดนย้ำไร
อืม
ดูนะ เก็บมา
พอตู้พี่หมักแตงมาถงนะมัน
แต่ก็ของพุ่นอยู่
เห็นแล้วบ่ อืม
นี่นี่มันเตะมา กันกับพยายามกันยังมีอยู่
ในตู้เย็นพอเรามีบ่ซื้อมา
แตงเครือ
เดี๋ยวมาแป้ง
ยัง
เพิ่นว่าประตูว่าปลูกบ่มีเลยเนาะ
เห็ดหวานได้
มีหยังเฮ็ดวะ
มันเต็มนะ
ไม่ใช่
ต้มสุกแล้วก็ปาดกันเต็มเลยเต็มกลัวนี่
มันไม่ใช่หมักแตงอืม
มันยังไก่
นั่นยังไง ต้มมักขี้ชุบก่อนนะเนาะ ต้มมักขี้ชุบก่อนนะเนาะจังเอา
เออมันสุกแล้วก็ปาดใส่กินเนี่ย ไปล้างมือไง มันถุงในนั่นสินะ
เดี๋ยวแต่อยู่เท่ากันนั้นมีสามถุงอยู่หันเจ้าเอาถุงเลยก็
ไปเลย
ทางถุงสีน้อยๆเฮาเฮาออกได้ตอนหนึ่งเฮาเอาละอันว่าขัวกินเช้านี่
อืม เออ โอ้หมอตัวไฟใหม่
อืม
โอ้ยประมาณ ได้ลูกได้
อืม อืมให้เลยเจนี่เลย
ปีนเลย ได้ลูกเลย เออ เฮ้อเฮ้อเฮ้อ เฮ้อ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 
นี่ทั้งลมทั้งหนาวพี่น้องเอ้ยพายุสิเข้าเนาะตามข่าววันที่แต่ว่านี่แต่วันที่หกหาวันที่เก้า
ก็ว่า
เมื่องานแล้วทั้งห้อน ห้อนก็ห้อนแดดก็แดด พอจบงานบุญผ่านไปมันล่มก่อน
นี่ลงจะ
เจน
ยิ้มเป
กินต้มบานไหม
ยกไป
ต้มบานไหม เฮ้อโอ้ยสั่งเดี๋ยวบอกก่อน
ไปเซนปีไก่เลยไปสิไปทวดไม่ได้บนบนมากเลย
นี่วันนี้ใช่ อยู่บุญ
อยู่บุญหาที่น่ากินนะ
อืม
บ่มันสิอยาก เฮ็ดไปซะ
ที่นั่นมันนั่นอะไรยังเพิ่นเมื่ออันท่านท่านแต่เพิ่นเด้เพราะว่าเจ้าก็ออกมังกรแล้ว
นี่
เมื่อบุญเนี่ยเจ้าออกมังกรเพิ่นบ่
บ่ได้ออกเมื่อก่อนนะข่อยอันนี้เราบ่งอันนะแพ้ว่าคนว่าเขามาตีกันแหละ ข่อยยังมาวัดที่เพิ่นนั่งอีกกุ้งไก่มันบ่รู้หรอกข่อยบ่ได้บอกมันยากตอนแรกว่าอาชีพโทรหาใครล่ะ
อืม อืม
บอกไปตู้กับประตูบอกแม่ให้พ่อแน่เบิ่งไปเบิ่งแพ้แน่เขาว่าเขาตีเขาหยอกกันนะ อยู่วัดเด้อนะ ยางมากเลย มันก็บ่ได้เป็นนั่นหรอกมันก็บ่ได้เป็นตาย่านตาย่านเอสเห็นป้าลุงเอสซีเขาเห็นมาว่าตู้ย่านแท้ตู้พาน้องพาลูกพาเต้าหนีก่อนเลยสินะ
อืมไว้เขาก็บ่ได้เป็นสิว่ามีปืนมีหยังเนาะ
มันแบบ เล็กหน่อยสิบกออีกนะเล็กหน่อยหยอกกันนะ
อืมเด็กน้อยหยอกกันเด็กน้อยแบบ
เราก็บ่ได้มีว่าอาวุธอาวุธอย่างหรอก
เขาบ่ได้มีปืนมีหยังบ่ได้มีอันนั้นนะ
มันก็มีทั้งกองร้อนมีทั้งในบ้านมีทั้ง
อืมเขาก็จุ้งเจี้ยอยู่หั่นบ่เด้อ
ปชปชคนนี้เต็มเต็มวัดแถวนั้นนะ ว่าเป็นแต่อย่างแบบเย็บถือมีดถือผ้าคืออยู่ไทยเขาได้พันได้ตีอยู่นั่นนะ
ก็ปัดแขงเพื่อไปจ้ะ
อืม
มีหมังนี่แหละเกิน
เต้นปลาปลาบ่อยอยู่ อ้าวกินไปบ่อย
เนาะ
ข้าวทั้งข้าวทั้งคู่หวานหมอนึง
น้ำมันมะขวบป่ะ น้ำมันมะขวบป่ะ
เออน้ำไม่ได้มันขวดใช่ปะค่ะแล้ว มาเงินกินอยู่วะ
ปักแป้นได้ป่ะ
ไปหมดอืม มานะ กินนี่ กินนี่กินนี่
โอ้ยเอ๊ะ
กินนี่กินนี่กินนี่
เอ๊ะเอ๊ะ
ไหนไหนกินนี่ กินนี่
โอ้หันมาเลยโอ้
กินนี่ไอ้จ้าเอ๋ ห่าให้อะไรเราหัวเรา เอาไม่มาหอกเขาผ่านป่ะเออ ขัดอะไรหัวเราบดูอ่ะที่หลานอนเขาเลี้ยงหรอ
อ้าวก็หึงนะ
นอนหึงมีกว่า มันเนี่ยเงินนี่ยัง เห็นปะ เงินนี่ยัง ยอมยุดลงไปเดี๋ยวนี้
จอมยุทธน้อยเอ้ยกินต้มหวานบ่
กินปะ
เออมันเป็นจะสั่งนี่เลย
กินปะ ฉันกินได้
เอื้อนว่ามันสิอยากเอื้อนนะ มันสิอยากหวานนะ
ต้มเหนียวๆก็สบายว่าแล้วกา เดี๋ยวบัดสิกินเต้กะทิลงในเงิน กูน้ำมักไม่ชันเลย
ไปบอกขายนะป้า
เออ ถ้าได้เห็ดหมอหนึ่งก็นั่งกิน นั่งวัดอยู่ถ้วยหนึ่ง
ฉันเดี๋ยวอันนี้อันว่าเพิ่นเอาเอื้อนว่าเพิ่นว่าเพิ่นบ่อยากเนาะเมื่อนั้นเฮาเขามาล้างกระดูกล้างอันนั้นล้างอัน ล้างเส้นไว้ไว้ต้มกระเปียก
กันว่าสิเมื่อเราตัวตื่น
อืมว่าเสียนั่นวะ
กันไปดินน้ำตัวกัน
ว่าเสียน
กันไปดินน้ำตัววะ
ต้มกระเปียกกินมันสิอยาก
น่ะ อ่า เอาตัวมือตัวมือ ตัวมืออีหลาเห็นไม่ใช่คนหลายนะลูก หืม อีหลายก็หลายใช้ เอ๊ะดึงดึงดึง
ดีอยู่คนแน่นอนเลยแม่ไปแล้วไปสอนไป
เอ๊ะ
อืม
เห็ดกระปุ่นบ่ใช่หรอ
คุณได้จริงๆเด้อมันมาช่วยได้ค่ะ
ได้มา บริเหตุช่วยได้บริเหตุกิน
ไปใกล้แล้วเลย คนว่าง
โทรหาไผ
เสียเลยล่ะ เสียเลยดิ เอาใส่เอ่ยดิ เอาใส่เอ่ยดิ เอาใส่เอ่ยหน่อยดิ ไปบิวดิไปบิวดิ กินนี่ใส่ว่า กูเฮ็ดตามตรง สามพักเต็มถุงไม่อยู่เนี่ย ขายยุกพักไปสิบห้าพันขายไปตามเพลงตามเนื้อ ชุดโลนึงได้แค่สองแสน
อ่าไปต้มก่อนเลย
อืมยังไงป้า
ฮะ
เบิ่งป้า
เพิ่งกันยังเลยอย่างนี้ ตอนนั้นเราไปเทคนได้ไหนอู้มันกูคน
จอมยุทธเอ้ย
สวัสดีลูกทุ
เลย
งอนไผนี่นั่น
จ้า
อธิใจเลย
งอนไผนี่นั่น
ทุจ้าทุจ้า
อธิใจเลย
อาจาเอ บ่ มาหน่อยนี่นะ
จอมยุทธนี่นะ
นี่เมนมาหน่อยบ่นอ
เอาสวัสดีอ่ะ
อะตุจ้า
จ้า
อะตบมือเด้อตบมือตบมือตบมือ
อ่ะตบมือตบมือ
ตบมือเด้อ
มันสิหาเจ้าบ่เจ้า
ตบมือเด้อ
เดี๋ยวได้โทรศัพท์
เอา เจนเอ้ย เจนน้อย
เลย
เดี๋ยวเมื่อบุญคือเบิ่งผู้นั้นเบิ่งผู้นี้บ่หยอกบ่ได้ก็แม่นสิหัวเนาะ
เราเห็นคนหลายเราก็สังเกตเบิ่ง
เออหมอน้อยๆนี่นะนี่นะ
บัดสิมวยพรบัดไรบัดตู้ใหม่ที่สิมวยพรบัดไรตู้ใหม่ปุ๊บซะ
คนแตกตื่นตอนกระจูดโรงพยาบาลก็มันตู้ใหม่แล้ว
เออ
อืม
ว่าผู้เขายิงปืนเนี่ยเนาะ
ตะกี้คนหลายๆเขาว่าว่าคนยิงปืนแล้วก็เขาอุ้มลูกอุ้มเจ้าของเมื่ออุ้ม
อืม อืม
อืม
ลูกผูกมาตะกี้คนน้อยหลาย มันจากเขาหลุดบางเขาบางเขา
เขาแน่เบิ่งแถวแถวข้างใต้พี่กะคนหลังอือขึ้นเมื่อ
มันจากเขากับบางเขาบางเขาเนาะ ฉันสิลายคนมันฮ้อน
อืม
เขาเที่ยวสบายมันได้หนาว
มาแรกก็หลายอยู่เนาะคนพรกะ
อืมก็ธรรมดา
อืม
จุดแจ้ง ตอนเขาอยู่บ่ายสองตอนนี้อยู่ยังอยู่บ่ายสองไปก็ยังยังหลายก็หลายสบะ
อืม จุดสี่โมงห้าโมงเขาเต็นสี่โมงสี่โมงค่ะยังยา
เดี๋ยวจะจะเมื่อก็เขาไปนอนไปไหนเด็ก เพิ่นเขาก็ได้หมูอ้อมไปเมียน
อืม มันใช่ตัวอะไรเนี่ย
ตายด
อืม
ี
คือตัวอะไรเนาะนี่อื
เปลี่ยนมาได้ดู
ม มันก็หึนบางคนเราบ่ให้ยิกแก้มบ่ให้บายแก้มให้ตบดาก
เป็นยัง
<laughs> มันหึน
เฮ้ยเฮีย
ยันน้องเจ็บบ่ฉัน บ่เจ็บดอก คนปะบ่เป็นนี่ <laughs> เจ็บอยู่บ่จ๊ะดุ
ไปใช่ไปใช่ไอ้เฮียกันมาเกี่ยงเนี่ยบ่รู้ละบูดได้ได้ตอนนมตัวง่ายบูดได้
อ้าว
ไปล่าง กัดขม
อืม
ขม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 
เสียงม่วงเลยให้
มาว่าไงบีบใช้ปากให้หน่อย บริชื่ออันนั้นเนาะ คือตอนนุ่มคือคู่หัวนุ่มนะใส่บักเกี้ยนิดหน่อยดู
โอ้นะ อืมปั่นหมังไหมเนาะ โอ้โอ้โอ้มึงในเฮียเฉยๆบ่ไหวบ่ไหว
บ่ทันแล้ว
เจนนี่ ทำไมเธอถึงทำอย่างนี้อะลูกหืม
ดูดู
ตีซาบอ
ได้บ่
คนนี้น้อยน้อย ไอ้ตู้ยันหาเบยบิวมาเลยยันเนาะ
อืม นี่สามโมง
หาสองโมงครึ่ง
ไปเมื่อไป ไปเมื่อไป ไปน้ำเห็นแล้วไป ค่ำเลย สามโมงแล้วนี่
อ้าวเหนียวเหนียวโดหัวจิ๊ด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 
อะไรกันเนี่ยตัวตัว
ไปเจนนี่
ตัวแล้วพิมพ์เอ้ยดึงไปเลยมาแล้วล่ะฟังคอ
เจนเอ้ย มื้อนี้ต้มหวานคนเดียวต้มลองเบิ่งพี่น้องเอ้ย คิดอยากกิน โทไม่อ้วนก็ไม่อ้วนบ่มามื้อนี้ก็ได้
อืมเพื่อนส่งเลยเลยนี่
เจนนี่ ในมือข่อยเพาะนะ มันเห็ดบลังบลาว
ไปที่แต่มือขาวเลยพอขาวใช่ไหม
เอาเจนนี่โอ้ย อืม อ๋อ
มันยังไง มึงได้ส่งเจ้าเหรอโอ้
อยากได้ยังนี่ เออคนน้อยๆป้อมๆมันคือป้อมเถอะวะ เดี๋ยวนี้ไผ บ่ อาเกย
เนื้อเปื่อนเลยเลยนี่มันขี่ติดบาน
เบิ่งกะคักคือกันเลยกับหูตู้มันน่ะเนาะ คือป้าไอ้ได้ เจนนี่กับไอ้บิวได้เบิ่งก็หูน่ะอันเดียวกันเลย
ว่าจะนี่จะหูได้ยังอยู่หูติด
อ่าอันเดียวกันของน้องบิวนะ
หูนานาติดนั่นน่ะ
นานาแบบนั้น
แล้วเจนี่
อันเดียวกันเลยบัดจินี่
อ้าวต้มน้ำมาดึงมาเทเลยบูดแล้วเจนี่
บ่เจนบ่ป้อมบ
อ่ะเต้น่ดูเต้นนะป้าลุงมึงดูตึง
อะตึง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 ตะตะตะตึงตึงโอ้จักอีกได้ว่าเฮ็ดหยอกนึง
พอนี่พอพอ
พักเบรกโฆษณา
โอเคมาเลย
พักเบรกโฆษณา งานบ่ผลงานบ่ถามดีบ่
เอ้ย บ่บ่ได้งานเปิดตู้ตอนเช้าอะ
อืม มันงานค่ะคันว่าเฮามาพุ่นมันเนาะว่าพุ่นว่าบ่มีนะ
ตอนเช้าก็เปิดโม่อันนี้ว่าแล้ว มันแบบว่าเคยบ้านไกลว่าไงซะเปิดตอนเช้าพอผูกแขนแล้วก็ไปเลยไปวันอื่นเดี๋ยวพ่อเช้า
อืม คือข่อยนี่อยู่วันเดียวเลยยาววันเดียวเลยข่อยจนค่ำมันนี่
เพราะหาคนบ้านเราแบบแค่อยู่วันเดียวกันนะ
อืม คือข่อย มันก็ใครอยู่เพราะเฮาบ่ได้เมื่อสมบัติสมมานะ
อืมอันนี้ก็คือว่าเมื่อบอกนี่
ข่อยนี่ เมื่อเนี่ย
อืม
ข่อยบ่ได้เมื่อแต่มัน เฮาเปิดบอนเดียวยาวบอนเดียวเลยเนี่ยไผอยากฟ้อนอยากเต้นก็อยู่บอนเดียวเลยเฮาบ่ได้โหไปโหมา
อืม
อันนั้นผัดพ่อปึ๊บเนาะสวยจังหน่อยบัดได้เมื่อขึ้นเฮือนผัดแตกกระจายไปได้คนบัดนี้
อืม
คน
บุญบุญเมื่อใดตานั่นเมื่อไรจ้ะ มันไป
เฮ้ ตายยังวะ
แบบนี้อ้อมมีอ่อน
อืมเดี๋ยวเขาบ่จัก
เหมือนเราว่าเพลง
เขาบอกต่อต่อเลยดอกแต่ข่อยบ่ฮู้ว่าเฮือนใดเป็นเฮือนใดเฮือนไผมื้อใดจังซี่นะ
ไม่ได้บอกไปตู้ไว้ มาแพงพอต้องดีแล้วมึง
เจนปั๊ม
นี่มันแค่พอแล้ว
หันเปิดตอนเช้าก็หันอยู่วันเดียวนะก็คือว่าในใครอยู่
อืม
คือข่อยเนี่ยเปิดตอนเช้าก็มันโอ้เบียร์เบิดหลายเติบได้
ส่งเนาะส่งพายอ่ะ
อืม เอาจิตนี่เนาะ
อืม
งั้นก็พองั้นเออแล้วแต่ ขอยบ่งั้นมันก็ซ้ำงั้นแหละเว้าเรื่องเบียร์เบิดอ่ะ มันก็หลายเติบว่าคนตอนเช้าก็
อืม
บัดนี้แบบกินยาวจนฮอดจนช้ำพุ จนห้าโมงแลงหกโมงแลงอะ อืมหืม หืม
อืมเจ็บดี
เป็นอะไร
ได้ก็เฮ้ยบ้าน
อืมถ้าเพิ่นกินน้อยเฮ้ย
ว่ามา
แซ่บบ่ตาจังที่พี่พี่ติ <laughs> อืม
อืม
โอ้เจนนี่นี่
อืม
เจนค่ะ
อืม
เอินมาเฮ้อมาเฮ้อในเฮือนนี่เนาะ แซวแซวได้นี่
อืม เอาหัวขาวมั้ย
เฮ้ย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 อู้อู้ <laughs> ป้าโอเคพ่อพี่น้องนะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วไปหาต้มหวานก็เด้อไปเบิ่งหมอเบิ่งอันนั้นก่อน
เอาไป
ลาป้าแล้วลุงไปเด้อสบายดีเด้อ
โดโดสบายดีลูกสบายดีสบายดี สบายดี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 
โอ้โอ้โอ้เด้อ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 
สบายดี
อัร
สบายดี
อัร อัร
สบายดี
โอ้ยหุ่นดีบร อัร นี่นะ
มาหน่อย
มาหน่อยเอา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 
เอามาหน่อยไปโอ้ยมาหน่อยไปคนไปเอาคนเจนนี่คนเจนนี่
เนี่ยนี่ก็เป็นบ่นี่
เอาแม่
ไปแล้วบ๊ายบายป้าลุงพอกันในคลิปหน้าเด้อ โอ้แพงแพงแพงต๊ะต๊ะต๊ะบัดเพิ่นให้นะเออ ใช่ พักเบรกโฆษณา <laughs> โอ้ โอ้หยอกชิว่าหยอกชิเออใช่ลูกอาเก้ยบ่ เฮ้ย